เหรอผู้ช่วย
ไม่เชือก
คุณรู้ว่าไงว่ามันพ่อค้าแม่ค้า
มันเป็นพ่อค้าลาบอริสอับรอยเยอะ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 
แล้วคุณรู้ไงว่า
อัพฟอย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 
นั่นมันชื่อป่ะ
อะไรไม่ได้ชื่อ
นี่มันคืออะไรล่ะ
คุณเนี่ยมันงอมันงอมันงอ
โทษทีอ่ะ
พอถึงไงงองอ
แต่บ้านเราสวยไหมล่ะ บ้านเราสวยมานะ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่บ้านผมก็เรียกว่าบ้านซอมบี้เลยกันนะ
คือบ้านมันขาดอะไรเนี่ย
มันไม่มีอะไรขาดแล้วไปช่วย
มันขาด
ขาดอะไรอีกบ้านออกจะสวยใช่ไหมทุกคน
คือมันแบบว่าไฟฉันรวยไฟสองไฟไฟ
เดี๋ยวผมทำแค่นี้แล้วก็พอไว้ก่อนนะ
เอาละเราจะคลิปกันแค่นี้ดีกว่า
ถุยคุณแล้วพอ นี่อุ้ยโดนเตะลงพื้น พอเลยพอแล้วขี้เกียจแล้วเอาไว้วันหลัง มันก็ไม่เกิด
ทำไม คุณทำอะไรกับกล่องเนี่ย
แล้วมันเกิดข้างล่างแทนนะดิ
คุณทำอะไรกับกล่องเนี่ย
ไม่ทำอะไรนะ
ทำไมกล่องมันบั๊กอ่ะ มันแบบมันเปิดฝาค้างเลย
ค้างอะไรอ่ะ
เปิดฝาค้างอ่ะ เฮ้ยไม่ครับเกียนอ่ะไม่ครับเกียน
เฮ้ยมันเปิดจริงว่ะ สมจริง
ดูดิดูดิ
มันเร็วสมจริงไหมล่ะสมจริงไหม
แล้วถ้าเราใช้อ่ะ เฮ้ยไม่หายด้วยเอาหายแล้ว
เอาคุณใช้ยังไงเอา พายนะ มา
แล้วเวลาใช้ของใช้ไงคุณไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ใช้ได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไง
ไม่ได้
ไม่เชื่อโม
คุณเนี่ยมันกาก
โบโบ เฮ้ย แม่บ้านเรามันก็ เป็นแบบนี้คุณควร
คุณวันนี้ผมต้องพาหมาไปจบชีวิตที่ข้างนอก
อย่าปล่อยมันเด็ดขาดไม่งั้นผมตาย
อะไร
ไม่มีอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อย่าสนใจมันเลยดีกว่า อย่าไปสน
ไหนผมผูกเชือกมันจ้า
อ๋อตกใจแล้วก็จะปล่อยมันเฉย
ไม่เป็นไรประตูบ้านก็มีอยู่
มีอยู่อ๋อใช่ใช่ใช่ แต่ว่าคุณช่วยทุบที่เหยียบประตูหน่อยไหมอ่ะพอดีหมาคุณ มันรักผมมากเลยมันพร้อมจะมาหาผมทุกเมื่อเลย
อะไรคุณมันบ้าผมผูกเชือกอยู่
ก็โอเคโอเคอย่าให้มันยืนเลยนะให้มันนั่งงั้นแหละ
ยืดแล้ว
แน่ใจ
ผมทุบประตูแล้ว ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรผมแค่ถามเฉยเพื่อความรับประกัน
มันก็ไม่ได้ทำอะไรคุณนะ
ถ้ามันทำร้ายผมแล้วผมมันทำร้ายมันจริงๆเลย
ดีโดไอดีโดออกมา อุ้ยไอดีโดไม่ขอโทษ
แล้วผมมันยังไงวะ
เชือกขาดแล้วอ่ะ เชือกขาด
แล้วปลาพายูนเหรอ
ไอ้ดีโด
หรือปลาวาฬฉันจะฆ่าวะ มันโคตรจะ
คุณดีโดผมหาย
ผมไม่รู้ดิโด
ดีโดไปหาคุณเร็ว
เออเนี่ยผมเห็นตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอายังไงอยู่ในบ้าน
อ๋อตกใจแล้วผมเห็นซอมบี้ตัวน้ำไปแล้วหนึ่งตัว
ไอ้ดีโด
กำลั งตกใจก็ดีโดตั้งออกมาเฮ้ย
ไอ้ดีโดอย่ายิงควายอยู่ดี
ผมเห็นไส้เดือน เดินได้
ไอ้ดีโดไอ้ดีโดมันควายจริงๆเลย แม่บอกว่าแม่จะพาไปข้างนอก
มันโคตรแบบ
มากับแม่เลย
โคตรแบบ
แม่ไม่มีเพื่อนปกป้องนะลูกลูกก็
หน้ามันโคตรจะแบบว่าตัว
ใจไหมดีโด เดี๋ยวแม่ให้กระดูกรางวัลแล้วเลยอีโด
แล้วอยู่คุณก็ตั้งชื่อหมาไม่บอกผมเลยอะ
ตั้งนานแล้ว
นั้นเหรอ เอ้ยผมเคหลังมันได้ด้วยว่ะ
อะไรอ่ะ
ไปเลยพวกไดโนเสาร์
ไอดีโดแม่ลงน้ำแล้ว หนูไม่ต้องลงตามก็ได้
แต่มันหนักเลยวะ โอ้
ขึ้นมา สะบัดน้ำด้วย ก็ปก
น้ำทะเลไม่สปอกหรือไงมีแต่น้ำเลือดเนี่ย น้ำแดงกันหมดเลย
เฮ้ยลงน้ำอีกแล้วไอดีโดกระป๊อกมันไม่เคยอาบ
ผมเห็นไส้เดือนลอยได้ด้วยผู้ช่วยแล้วมันหน้าเหมือนตัวสักตัวหนึ่ง
คุณปลูกต้นไม้ไผ่เหรอ
ใช่แล้วผมทำเจ้าของสมุดเอนชาร์ต แล้วผมต้องการหนังวัว้มากคุณสนใจไปเอาหนังวัวไหม
โอ หนังงูผมมีเป็นล้าน
จริงอ่ะ
ไม่
เอ้าพูดได้เสียใจว่ะเศร้านะทำไม
เห็น ABC ตัวนั้นมันแลกอยู่
กี่บาทอ่ะ
อันเอ็มบีเราอันเดียว
มันแพงมากเลยนะไอ้ไม่รู้เรื่องกันอ่ะแพงกว่าทองอีกด้วยซ้ำ
เออ
ตอนนี้ผม
ไอดีโดจะไปไหนดี
ต้องการอะไรที่มีกำลังใจมากเลย
เฮ้ยไอดีโดมันเหยียบโคลนนะ
เฮ้ยผู้ช่วยผมเจอนี่ด้วย
ทำไม
คอยาวจิ๋วอ่ะ
เดี๋ยวพาไอดีโดไปอาบน้ำ
คอ จิ๋วอ่ะ
ดีโดอาบน้ำไหม
คอจิ๋ว โคตรน่ารักเลย แล้วมันเดินอย่างนั้นอ่ะ
คุณผมพาดีโดมาเที่ยว อะไรวะ
คุณมีเชือกไหมอ่ะ
มี